สวัสดีครับพี่น้องครับต้อม โปงลาง Channel นะครับมื้อนี้ผมสิมาสอนพี่น้องดีดพิณ เพลงลูกทุ่งในลายแห่นะครับใน EP ที่1 EP นี้นะครับผมสิหยิบยกเอาลูกทุ่งที่ยอดฮิตนะครับที่นิยมเอาไปเล่นในลายแห่นะครับนั่นก็คือเพลงจดหมายจากแม่นะครับพร้อมแล้วไปกันเลยครับ สวัสดีครับพี่น้องครับต้อม โปงลาง Channel นะครับมื้อนี้ผมกลับมาพบพ้อพี่น้องใหม่นะครับหลังจากที่ห่างหายกันไปดนมื้อนี้ผมสิหยิบยกเอาเพลงลูกทุ่งที่นิยมเอาไปเล่นในลายแห่ กันนะครับไม่ว่าจะเป็นกลองยาวเอ่ยไรวงแห่นะครับหรือว่าเอาไว้ฝึกกันก็ได้นะครับเพลงนี้ก็คือเพลงจดหมายจากแม่นะครับเอิ้นอีกอย่างหนึ่งก็คือ อีเหนารำพันนะครับอันนี้ครูบาอาจารย์พาวานะครับก่อนที่จะเรียนกันพี่น้องนะครับอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับให้ในเด้อนะครับพี่น้องครับเพราะเป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับแล้วก็พี่น้องท่านใดท่านใดมีพิณนะครับ ไว้ฝึกซ้อมอยากได้พิณ ไว้สำหรับเรียนกันพี่น้องก็ทักเข้ามาได้นะครับมีหลากหลายแบบที่ขึ้นที่หน้าจอนี้นะครับพี่น้องครับพิณเฮ็ดเองนะครับ ก่อนที่จะเรียนกันครับพี่น้องครับมื้อนี้เราตั้งสายเป็น A minor นะครับ สายหนึ่ง นะครับเป็นเสียงมีหรือว่าเสียง E นะครับ สาย2เป็นเสียง A หรือลานะครับ สาย3คือสายบนนะครับ เป็นเสียงมีหรือ E นะครับ พี่น้องตั้งสายได้แล้วเดี๋ยวผมสิให้ฟังก่อนรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวค่อยจะสอน ประมาณนี้นะครับพี่น้องครับอาจจะคุ้นหูแน่นะครับผมใส่คำว่าวงกลองยาวเกือบทุกวงเลยนะครับมักสิเล่นลายนี้แหละครับยามเราไหลลำเพลินไป หาไปปุ๊บเอาลายเอาเพลงลูกทุ่งมาคั่นนะครับ เพลงนี้ก็เป็นเพลงง่ายๆเหมาะสำหรับการฝึก นะครับสำหรับมือใหม่และกับผู้สูงวัยนะครับผู้ที่เริ่มเรียนพิณใหม่ๆฝึกพิณใหม่ๆเพลงนี้เอาไว้แห่ได้นะครับพี่น้องครับ เรามาเรียนกันเลยนะครับ ขึ้นต้นด้วย เสียงลา นี่ครับ ลาน้อยหรือ ลาสูงสายหนึ่งนะครับผมสิมีจุดบอกว่าจุดข้างบนคือลาตัวนี้นะครับ ลา ลา แล้วก็ทิ้งไป3จังหวะนะครับ เอาใหม่นะครับลา ลา1 2 3เขากรอยาวเลยนะครับต่อไปซอนลาซอนลาฟาซอนลา ซอน ใส่สายหนึ่ง ซอน ลาซอน ลาฟาเป็นฟาชาร์ปนะครับแล้วก็เลื่อนนิ้วซี่กลับขึ้นมาซอนลา แล้วก็ทิ้งเป็น3จังหวะนะครับ ทำไมนะครับ ลา ลา1 2 3ซอนลาซอนลาฟาซอนลา1 2 3นี่คือบาทที่1นะครับ บาทที่2ลามีลาซอนมี ลา ตัวเดิมลาสายหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ ลา เดี๋ยวให้เบิ่งใกล้ๆนะครับมันเห็นบ่ ลา มีลา ซอนมีมีปล่อยสายนะครับ ต่อไปซอนมีเรโด ใส่ซอนสายหนึ่ง ซอนมีมีปล่อยสาย เรสายสองโดโดก็สายสองนะครับซอนมีเรโด เรโดเรมีซอน เรโดเรมีซอนอันนี้ทิ้งไป2จังหวะนะครับ ทำไมนะครับ วรรคที่2ลา มีลาซอนมี ซอนมีเรโด เรโดเรมีซอน1 2ผ่านไปแล้ว2วรรคนะครับ วรรคที่3นะครับวรรคที่3พี่น้องเอาเป็นฟาชาร์ปนะครับช่องที่2 ฟาตัวนี้นะครับแล้วนิ้วซีนะครับเลื่อนมา ซอนลาทีลาซอนนะครับลา ที ไล่นิ้วมาเลยนะครับนิ้วกลางนิ้วนางมาเลยครับ ลากับคืนซอน แล้วก็เลื่อนกลับขึ้นมาฟามี นะครับ ฟาซอนลาทีลาซอนฟามี ต่อไปลาซอนมีเรมี ลาสายหนึ่ง ลาซอน สายหนึ่งมีปล่อยสายเลสายสองมี เอาใหม่นะครับมาที่3นะครับฟาซอนลาทีลาซอนฟามีลาซอนมีเรมี ต่อไปบรรทัดที่4นะครับโดลาซอนมีเรโด นะครับโดใส่โดน้อยโดสูงสายหนึ่งนะครับโดลา ลากะเป็นลาสายหนึ่งซอน สายหนึ่งมีปล่อยสาย เล โด นะครับโดสายสองเลก็เลสายสองนะครับเลมีเรโดทีลา เล มีปล่อยสายเลสายสองโดทีลา นะครับ เลมีเรโด ทีลา ทำไมนะครับบรรทัดที่4นะครับ โด ลาซอนมีเล โด เลมีเรโดทีลา ลานี่ปล่อยสายลาต่ำนะครับต่อไปบรรทัดที่5นะครับมีใช้ ใส่มีต่ำมีสาย3สายบนสุดนะครับ มีลาทีโด นะครับมี ลาปล่อยสายสาย2ทีสาย2โดสาย2นะครับต่อไปทีลาทีโดเรมีทีก็ทีสาย2ลาปล่อยสายทีโด เรมี มีปล่อยสายนะครับ มีลาทีโด ทีลาทีโด เร มี ต่อไปบรรทัดที่6นะครับ ซอนฟาซอนลาทีลาซอนฟามี นะครับซอน ซอนฟาซอนลาทีลาซอน ฟามีใส่สายหนึ่งหมดเลยนะครับ พัดสุดท้ายนะครับ ลาทีโดเรมีนะครับลาปล่อยสายทีสายสองโด เร ไล่นิ้วมาเลยนะครับมีปล่อยสาย เรมีซอนลาซอนมีเรมี เรสายสองมี ซอนสายหนึ่งลาซอนมีเร เรสายสองมี นะครับ ลาทีโดเรมีเรมีซอนลาซอนมีเรมีมี คือผมลงมาแบบสี่หมายถึงว่าเขาสิกลับไปไม่ก็ได้นะครับ หมายถึงว่าลาทีโดเรมีเรมีซอนลาซอนมีเรมีมีลาลา เริ่มไม่ก็ได้หรือว่าเมื่อเขาเรียนได้สักรอบสองรอบแล้วอยากออกมาล้ำ ออกเป็นหลายล้ำเลยครับเขาก็ออกตรงนี้ได้เลยนะครับลาทีโดเรมีเรมีซอน นะเขาก็ไปเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเรียนพร้อมกันเบิ้งนะครับพี่น้องครับจังหวะซ้อมพิณในช่องนี้แหละพี่น้องเข้าไปคำว่า กดเข้าไปในช่องของผมคำว่าต้อม โปงลางนะครับหรือว่าพิมพ์เข้าตรงที่ค้นหาเนี่ยคำว่าต้อม โปงลางเสร็จปุ๊บกดคำว่าวิดีโอนะครับเขียนว่าวิดีโอเสร็จปุ๊บก็เข้าไปเบิ้งในว่า วิดีโอของผมเนี่ยมี100กว่าคลิปเนี่ย ผมเฮ็ดไว้อยู่จังหวะซ้อมพิณนะครับกลองยาว ซาวซ้อมดีดพิณจังหวะกลองยาวนะครับลองเข้าไปเบิ่งได้แล้วก็เรียนพร้อมกันได้นะครับ มาพี่น้องครับเรามาเริ่ม เรียนใหม่ตั้งแต่แรกนะครับ จบแล้วประมาณนี้นะพี่น้องครับ ก็ ก่อนที่จะจากกันพี่น้องนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับพี่น้องครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับในคลิปต่อๆไปนะครับและก็อยากได้เครื่องดนตรีก็ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะครับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ